สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับชุดเครื่องเสียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ นี่ครับอยู่กับบรรยากาศฝนครับผม ชุดนี้จะมีอะไรบ้างครับ เราไปดูกันครับผม ตู้เบสนะครับ เราจะเป็นเบส สิบห้า นิ้วเทอร์โบครับผม ทนแดดทนฝนนี่ครับ เรารีวิวให้ดูแล้วครับผม ส่วนกลางครับจะเป็นตู้คอลัมน์ หกจุดห้า นิ้ว สาม ดอก แล้วก็แหลมอีกหนึ่งดอกนะครับผม ส่วนไม้อัดนะครับ จะเป็นไม้อัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันน้ำกันแดดกันฝนได้นี่ครับ ดูเลยครับผม แต่ผมไม่กันแล้วครับผมช่วงนี้ ถัดมาก็ก็จะเป็น power mix นะครับ ในชุดนี้จะเป็นไมค์ลอยคู่นะครับผม แล้วก็จะมี power mix สามร้อย วัตต์นะครับ เป็นข้างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ มีคิว มีเฟก Echo บลูทูธร้องเพลงได้นะครับผม เปิดเพลงไร้สายก็ได้ครับ ตัวนี้ขออยากเก็บร่มก่อนนะครับ ส่วนสายลำโพงครับ แล้วก็จะแถมไปให้ในชุดครับ ห้า เมตรครับผม แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ในงบ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมครับ เรามาฟังเสียงกันดูครับว่าเสียงจะเป็นยังไง
ไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าภายในใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์และเป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี เธอเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นสะกดมนตราเสมาโดนใจและเธอจะรับได้ไหม เธอเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาภาคใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ฟังเสียงแล้วในชุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สั่งซื้อในเพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิ หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม